เดี๋ยวนะ เงินมันหายไปไหนเนาะจากธนาคารเนี่ยเนาะ เอ๊ะหรือว่าฉันจะโดนพวกมิจฉาชีพเล่นงานเขาไว้แล้ว สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะกำลังเครียดเลยค่ะเปิดดูเงินในบัญชีโอ้ยเงินมันหายไปไหนไม่รู้ค่ะเนี่ย นึกอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะเราไปเผลอกดลิงก์หรือว่าไปเผลอชาร์จแบตไว้ที่ไหนหรือเปล่าแล้วก็อาจจะโดนกลุ่มมิจฉาชีพดูดเงินเอาไปเกลี้ยงบัญชีอะไรแบบนี้โอ้ยใจไม่เย็นแล้วใจไม่เย็นแล้วใจร้อนรุ่มมากๆเลยถึงแม้ว่าช่วงนี้สภาพอากาศจะเย็นแต่เย็นไม่ไหวแล้วจริงๆ พอพูดถึงอากาศเย็นทำให้รู้เลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นเพราะมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนนะคะที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันตอนนี้ก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะคลื่นลมอ่าวไทยตอนบนสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เงินหายไปไหนเนาะ โอ๊ยระหว่างที่กำลังตามหานะคะเดี๋ยวไปดูสภาพอากาศในแต่ละภาคกันต่อค่ะว่าจะหนาวเย็นได้แค่ไหนเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 11-17 องศาเซลเซียสค่ะยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 4-12 องศาภาคอีสานอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาต่ำสุด 11-16 องศายอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 8-12 องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาต่ำสุด 17-19 องศาสูงสุด 33-34 องศาค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาต่ำสุด 18-20 องศาสูงสุด 31-33 องศาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก 10% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่สงขลาปัตตานีและนราธิวาสส่วนฝั่งอันดามันฝนตกเล็กน้อยทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้านะคะอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาต่ำสุด 20-22 องศาสูงสุด 32-34 องศาค่ะ เอายังไงดีหรือว่าจะไปแจ้งความเลยดีไหมเนี่ยฉันต้องโดนมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลแล้วก็ดูดเอาเงินในบัญชีไปแน่ๆเลยเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยว คุ้นๆละคุ้นๆละ อ๋อเงินไม่ได้หายไปไหนฉันแค่โอนเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วก็ซื้อสลากดิจิทัลเอ้ยงั้นเดี๋ยวมาลุ้นต่อดีกว่าว่าถูกรางวัลกับเขาหรือเปล่าแอปเป๋าตังอยู่ไหน ดูซิตรวจรางวัลหน่อย โอ๊ย ไม่ถูกสักใบ อะไรเนี่ยอารมณ์เสียกว่าเดิมโอ้ยหงุดหงิดกว่าเก่าอีกค่ะเย็นไม่ไหวแล้วทีนี้เดี๋ยวงวดหน้าเจอแม่แน่เจอแน่ๆโอ้ยขอตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ปะโทเอ้ยนึกว่าเงินหายไปไหน ซื้อสลากหมดนี่เองปะโถเอ้ยหัวจะปวด